ตอนแรกก็บ่ใส่ใจสิเฮ็ดดอก บ่ใส่ใจสิว่าสิเฮ็ดสิทำเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์พวกกับเทคโนโลยีดอก อยากสิอยู่สงบ อยากสิอยู่สงบ อยากสิอยู่ภาวนาสบายบ่ยุ่งบ่หยังกับไผ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเนาะเราถึงจะช่วย ครูบาอาจารย์ ช่วยพระศาสนา อาตมาก็ว่า เอ๊ะถ้าเราจะนิ่งเฉยๆไปนี่ มันก็ นิ่งได้นะ แต่ว่า ถ้าเราจะทำไปจะถูกครูบาอาจารย์ติเตียนหรือเปล่า มันจะเหมาะสมกับสมณะสารรูปที่เราเป็นพระภิกษุที่จะไปทำตรงนี้หรือเปล่า แล้วท่าทีที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เราจะเกี่ยวข้อง แบบไหน เราจะเอาประโยชน์หรือเราจะเอาโทษ ทีนี้ก็เลยชั่งน้ำหนักในใจตัวเองดู ถ้าเราทำไปแล้วปุ๊บ มันเป็นโทษแก่สภาวะจิตใจเราไหม เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญภาวนาเราไหม เนี่ยเราก็พิจารณาใคร่ครวญดูชั่งน้ำหนักดู ถ้าเราจะทำจุดเนี้ย จุดประสงค์ของใจเราเนี่ย ทำเพื่อพระศาสนาจริงไหม หรือว่าทำเพื่อน้อมรับเข้ามาสู่ตัวเอง หรือว่าทำเพื่อชื่อเสียงตัวเอง ถ้าเราตั้งเจตนาผิดทำเพื่อตัวเอง ก็ขอให้วิบัติชิบหายไปเลย ตั้งเจตนาอย่างนี้ แต่ว่าเราทำเพื่อพระพุทธศาสนาเนี่ยแผ่ออกไปเนี่ยโดยไม่หวังผลกำไรอะไรที่เกิดตัวเอง หรือว่าจะต้องให้คนรู้จัก ไม่ต้องการ เราก็น้อมบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เปิดเผยในสิ่งที่เป็นความจริง เชิดชูพระศาสนา อย่างน้อยข้อมูลข่าวสารที่มันไม่ดี ในโลกทั้งฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่ากันตายโจมตีอะไรต่างๆ สภาพจิตใจที่ มันไม่ดีมันเป็นฝ่ายดำ ใน โลกโซเชียลมันเยอะใช่ไหมล่ะ เราเห็นสัมผัสแล้วเกิดความรู้สึก เป็นบาปมากกว่าจะเป็นบุญ มีแต่สื่อที่เป็นอกุศลนะเข้าใจไหม สื่อที่เป็นอกุศลเท่านั้นเลยแล้วเราทำยังไงเราถึงว่าอย่างน้อย คนที่เขาได้ดูคนที่เขาได้เกี่ยวข้อง กับสื่อที่เราทำขึ้นเนี่ยเขาจะเกิดบุญ เกิดสภาพจิตใจที่ดีขึ้น เนี่ยก็เลยตัดสินใจ เข้าไปทำใน โลกโซเชียลเนี่ยแหละก็เผยแผ่ออกไป แล้วเจตนาที่เราตั้งไว้เนี่ย ถ้าเราทำผิดเจตนารมณ์เราก็คือวิบัติเลยชิบหายเลยตัวเองเข้าใจไหมอันนี้คือเมื่อเราตั้งเจตนาแบบนี้เราก็กล้าที่จะทำกล้าที่จะทำในสิ่งที่มันดีให้มันเกิดขึ้น ครูบาอาจารย์ก็มองว่าอยู่มองมานะพระ จะไปทำอย่างนี้ได้ไงจะไปถ่ายรูปจะไปไลฟ์สดจะไปอะไรอย่างนี้ได้ไงแต่จังหวะนั้นรู้ไหมว่าเจตนาเราคืออะไรเราอยากจะปกป้องครูบาอาจารย์ดูแลหลวงพ่ออนุสิน ถ้าว่าจะว่าไปเนี่ยถ้าเห็นพระเอ็มนะจังหวะนั้นน่ะถ้าเห็นพระเอ็มเนี่ยก็คือหลวงพ่ออนุสินต้องอยู่แถวๆนี้แหละอันนี้คือว่า ถ้าเห็นพระเอ็มเนี่ยก็คือว่าหลวงพ่อต้องอยู่บริเวณนี้คือเป็นที่รู้กันเลยเพราะว่าจะถ่ายภาพเก็บภาพอะไรที่ว่าสื่อแชร์ออกไปทางข้อมูลโลกโซเชียลเนี่ย จะเป็นที่รู้กันแล้วว่าหลวงพี่เอ็มเนี่ยทำให้ <laughs> ก็เลยว่าเป็นอัตโนมัติเลยเป็นอัตโนมัติเลยว่าหลวงพี่เอ็มเห็นเนี่ยโอ้หลวงพ่อต้องอยู่แถวๆนี้แหละ นี่แหละก็เลยว่าเป็นศิษยานุศิษย์ ในองค์หลวงพ่ออนุสินนั่นแหละก็มีหลวงพ่อโสพลอะไรเป็นประธานใหญ่ ถ้าไม่ได้หลวงพ่อโสพลก็ไม่ได้บวช ถ้าไม่ได้หลวงพ่อโสพลส่งมาที่ท่าพงก็ไม่ได้มาเจอหลวงพ่ออนุสิน ถ้าวัดท่าพงไม่เกิดปัญหาก็ไม่ได้ขอนิสัยว่าทำงานพระศาสนาเหมือนทุกวันนี้อันนี้คือเหตุปัจจัย ที่ให้ได้มาทำจุดนี้จากคนที่ไม่รู้เรื่องจากคนที่ไม่ใส่ใจเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เลย